บ่ถ่ายรูป
ตอนนี้กำลังทำการค้นหานะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
อยากเป็นคนอยู่ ในหลืบ
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ให้หาให้เจอเร็วๆนะครับ วันนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับ มาช่วยในการค้นหานะครับ ก็จะมีอาสามูลนิธินะครับจี้กงของอุบลนะครับผม แล้วก็มีหน่วยกู้ภัยนะครับ ของภูนกยุงสว่างธรรมนะครับ อยู่ช่องเม็กนะครับ แล้วก็สถานีตำรวจภูธรนะครับของช่องเม็ก แล้วก็ งานป้องกันของเทศบาลตำบลช่องเม็กนะครับผม ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับ ในการทำการค้นหาในครั้งนี้นะครับ จากการสอบถามนะครับก็คือ แกเดินหานะครับ หาหอยหาปลานะครับ ไปด้านฝั่งโน้นกับหลานนะครับ พอไปถึงฝั่งโน้นนะครับ ก็มีญาติอยู่ฝั่งนี้ อีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็แกให้หลานนะครับ แกให้หลานแกเดิน เลาะน้ำมานะครับ เดินข้ามมานะครับ แต่ว่าส่วน ของ ผู้ประสบเหตุนะครับ ได้ลงน้ำนะครับจะเดินข้ามนะครับ นึกว่ามันตื้นนะครับ ก็อายุ60นะครับ ด้วยแรงนะครับ ข้ามมาไม่ถึงนะครับ ถึงประมาณ จากที่ถามมานะครับ ถึงประมาณเรือนะครับ ถึงประมาณตรงเรือก็หมดแรงนะครับ ก็จมไปส่วนญาติทางนี้ก็ ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า ดูระยะมันใกล้นะครับ แต่ที่จริงถ้าลงไปในน้ำมันจะไกลมากเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับ กับหน่วยงานต่างๆนะครับ ให้
ในน้ำนี่
ค้นหาพบเจอเร็วๆนะครับ
เปิดกว้างกว้างจากฝุ่นมาพี่ จักเมตรกาว่า
พูดแล้วเพิ่นเขาว่า
ร้อยกว่า
อยู่หน้าเรือตัวนั้นน่ะ
ในการค้นหาก็จะมีกรมเจ้าท่าด้วยนะครับมาร่วมค้นหานะครับ ส่วนในเครื่องเรือก็จะมีเครื่องสแกนนะครับ สแกนหาเป็นเครื่องโซน่านะครับ ในการสแกนหาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนักประดาน้ำจากจี้กงด้วยนะครับ ในการ ดำน้ำนะครับ หาผู้ประสบภัยนะครับ
จับเราขึ้นมาแม่
ตายน้ำกันนะ แล้วจะแม่นเนี่ย ห่วยดึงเอาขึ้นเด้อครับ
ส่วนญาติก็เสียใจนะครับ ก็แสดงความเสียใจกับ ญาติด้วยนะครับผม ไม่ว่าเหตุจะใหญ่หรือเหตุไม่ใหญ่นะครับ ก็ มีแต่สิ่งที่สูญเสียนะครับ ถ้าเราประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
เสียงรถ พวกผู้เจ้าแว่วๆมานั่น ผมยังอยู่ไห้อยู่ ผมย่างออกจากไห้มาแล้วขามห้องมาแล้วนะ
ให้ใส่
ไห้หัวหลวง
พูด เพื่อจะเสียวมา
จนมาหอดเฮือนผมสิถอดเสื้อว่าสิอาบน้ำ
เจ้ามาอยู่ข่อยเห็นอยู่เจ้ามาก่อน
อ่า
เพิ่นเอาไว้ใส่ละใจจักดวง
เพิ่นที่ใส่กันเงียบๆเงียบๆ
ในการค้นหานะครับ เขาก็จะค้นหาเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ในการฝึกมานะครับ
แม่นี่ดอก
ไม่ใช่ว่า
ไม่
ดำน้ำได้จะลงไปค้นหาตลอด ค้นหาทั่วบริเวณเป็นไปไม่ได้นะครับ ในการฝึก ก็จะมีการฝึกนักประดาน้ำนะครับ ในการค้นหานะครับ
มาแต่ให้ท่านเลยก็ยังว่า
เขาจะมีการฝึกในการวางทุ่นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
เอาเป็นนามสกุลต้นสายเอ้ามันคือ กลุ่มคนเราแท้แต่พอ เพิ่นจากน้ำลงมงคำผูกโง่เพิ่นมาหาเขา
เขาปลูกง่วงอยู่บนแกย่างทุ่มเราก็
เพิ่นจากกันเพิ่นมาหากัน
มาหากันเขาก็เพิ่นสิมาแต่เฮาอยู่เฮายังบ่ได้มาส่งเลย
เขายังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมา
ต้องบ่ได้แล้ว
เห็นพวกผมมามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้
บ่ได้เอาเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
เพราะว่าพวกผมมันบ่ได้เรียนมาทางน้ำเพราะพวกนี้เขาเรียนมาแต่ทางน้ำก็ต้องขอ
เรียนมามันก็เอากันบ่ทันแล้วมันอันนี้มัน
แม่
โทษเขาบ่ได้ดอก
เข้าไป
ถึงว่า เจ้าหน้าที่เขามาสามา สามันก็บ่คือเขาเฮาอยู่นี่ก็ยังเอากันบ่ได้เฮาก็ต้องไปโทษ
เพิ่นแจ้งเขาตำรวจกันเด้พวกผมฟังวิทยุตำรวจพวกผมออกมาฮอดตอนตำรวจสั่ง ตำรวจจังถามทางเขามาทางใด
แม่นบ่แม่นก็มีผู้สอนนอนใส่แล้วมีห่วงยางสิก็บ่ได้อยู่ได้แม่นบ่เนาะ
แม่น ถ้าเราจะว่ายข้ามน้ำมาแล้วมีห่วงยางก็ยังไคนี่เราบ่มี
แม่น
กับเรือแล่นไปซอยกันสำหรับมื้อนั้นพัทยาน้อยเที่ยววันที่13ตายศพนึงน่ะ พวกนี้ไปดำเอาขึ้นได้แต่ว่ารถกู้ชีพรถโรงพยาบาลเข้าไปบ่ได้ มันก็เลยตายแม่นเขาก็ต้องเอามาขึ้นลานบั้งไฟได้ศพนั้น พวกนี้ก็ไปงมหาคือกัน
ในการค้นหานะครับก็ได้ ทำพิธีด้วยนะครับผม ตามความเชื่อนะครับ มีส่วนไหนที่ช่วยได้เราก็ทำหมดนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเร่งทำการค้นหานะครับ ยังค้นหาไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ในการค้นหายังไม่เจอนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ
แค่นี้ฮอดนะ ไปย้อนดูอยู่ ไปไงคือ
ตะไคร้
ไกลอยู่กระตาบิด
มีทั้งหมมี
น่าเสนอ พี่หมองชุดเป็นราย เขาก็จะเคลียร์ไป
เราบ่เห็นใบสามกันน่ะ
วางทุนในการค้นหานะครับ ก็มีอุปสรรคก็คือมี ดางหาปลานะครับ ดางหาปลาที่เขาใส่แล้วมัน
ไม่เห็นบ่พี่เส
พันกันนะครับ ทำให้นักประดาน้ำมันเกาะขานักประดาน้ำนะครับ
หาปลาบัน
โอ้ย
ต้องใช้กรรไกรนะครับไปตัด
เขาบ่อยู่ดอกเขาหรอก มันบ่อยู่ให้เขาเห็นหรอก อย่า เห็นน้อยอยู่ฟังทั้งนั้นนั่นวะ
แย่งไว้ไปวนนอนนอนอยู่แต่เช้าจนสวยเนาะ
ยังมีคนมาเอา
บ้านนี้ผู้หาอยู่
ก็เอียก็ปลา ก็ขวดก็สีที่ ก็ไกลเราจ้ะ
เอามาทางฝั่งนี้เนาะ ประมาณ10 เมตรได้บ่
ขึ้นเรือเจ้าขึ้นเรือไป
เดี๋ยวไอ้รถน้ำมันก่อนน้ำมันกำลังมา
โอ้ยน้ำมันนี่เบิดบ่
แม่
เป็นเราพูดเจ้าไว้สิมันสิพ่อ ให้มันฟังทุนบางเพื่อนหาบาน
เดี๋ยวเรานั่งเหือไปนั่ง
นั่งเหือไปนั่ง
เดี๋ยวเขาจะให้ขึ้นเรื่องเพราะว่าเดี๋ยวรอน้ำมันก่อน
ขึ้นลงไปด้วย
พาคนถ่ายไป
นั่น
ไปปักก่อน ไอ้คนที่ ประมาณสัก10 เมตร
กลางอยู่บ่ครับ
ห่างจากห่วงยาง
มันยางอยู่ได้เราบ่ได้ลอย
เขาเห็นเหตุการณ์
กำลังมาครับ
แม่นคิดว่าเราสิคิดจังซั่น ความคิดว่าซั่นนะแล้วว่าเราต้องสิลอยมาหาตัวนี้คิดว่าซั่นนะ
ประมาณปากมุง หน่อย
เดี๋ยวผมสิ ไอ้ที่เทศกิจขับรถไปเบิ่งเอ้ยขับไปเบิ่งนะครับว่า แม่คุณแม่ว่าจะอยู่ประมาณไหนถึงจะเป๊ะนะครับให้แม่กาให้แน่ แม่ไปอยู่หม่องเก่าก็ได้ แม่มองมา
บอกไปเอาดีไปส่งเดี๋ยวเอาขาเลื่อนไปเลื่อน ว่างคุณอยู่ ว่างคุณ
พี่
พี่ การ
รับผมหน่อยนะ
นิมนต์ขึ้นมา
ยังไม่ทำแม่กำลังยืน
ครับ คุณแม่ครับคุณแม่ไปอยู่หม่องเก่าก็ได้เดี๋ยวผมแจน้องงานน้ำกดไปแล้วแม่บอกผมเด้อว่าอยู่ประมาณไหน
เพราะว่าเห็นหลายคนอยู่นะสองคนอยู่
ครับแม่ไปอยู่หม่องเก่าไม่ใช่จะเป๊ะนะครับ
เดี๋ยวนะถ่ายไปเรื่อยไปผม
ให้เราไปอยู่กลุ่มก่อนให้เราสี่จุดก่อนไง ให้เราสี่จุดมาต่อฟัง
ไปเบิ่งดีโหลดลงไปโหลด
ตอนนี้กำลังทำการชี้จุดนะครับ จากคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ จะได้ แม่นยำนะครับต่อการค้นหานะครับ จากคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ ตอนคนที่เห็นเหตุการณ์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ประมาณด้านต้นไม้นะครับ เขามองลงมาเห็นนะครับ เห็นผู้ประสบเหตุนะครับ ผู้ประสบเหตุว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะได้ชี้จุด เจอนะครับ จะได้ความแม่นยำนะครับ
ไปกินเขาเลย ก็มาแต่สิมานั่น มองที่อยู่หรอก เอาไปใส่เอาไปใส่มองที่อยู่อยู่ เอาใส่เรือมา
จากซ้ายมือน่ะจากเรือไปประมาณ บริเวณนี้แกว่าบริเวณนี้
เอาเรือมาไว้หมองเก่าเลย
ทราบแล้วครับ โอเค ชี้เป้าเรียบร้อย
ปลาขาวอยู่ทั้งรถเนี่ยกำลังเข้ามาเอารถไปซื้อข้าวแล้วเอาหน้าเครื่องดื่มมา พวกเขาบ้านได้กินข้าวอยู่
ตอนนี้ได้ทำการชี้จุดแล้วนะครับ
แม่นที่เขา
จากคนที่พบเห็นเหตุการณ์นะครับ
มาแต่อุบลคนเนี้ย เนี่ยเขาขอเสริมถังน้ำถังยังมาแต่อุบลอีกถังเอาเก็บ อยู่นี่สามถังมันบ่พอการมันเบิด
เอามองใส่เรือเพียงไว้เลยก่อน
ครับเดี๋ยวเอาใส่แหบเดี๋ยวใส่เลี้ยไปอีกรอบหนึ่งครับ
น้ำมันมี